สบายดีทุกคน มื้อนี้พบกับช่องสาวไมพากิน ทุกคน สาวไมก็ได้ลองทดลองเลี้ยงตั๊กแตนเนาะทุกคนเนาะ ตั๊กแตนเฮาได้อายุประมาณ 3 มื้อแล้ว ตอนนี้ก็ยังอยู่ห้องอนุบาลอยู่เนาะทุกคน ห้องอนุบาลเฮาก็จะเอาแยงมาหยิบเป็นสี่เหลี่ยมเนาะทุกคน นี่เลย สาวไมจะบ่มีหญ้าหวานทุกคน จะเอาหมากกล้วยให้กินทุกคน นี่ ตั๊กแตนเฮาก็ได้อายุ 3 มื้อแล้วนะทุกคน มื้อนี้มื้อที่ 3 ที่ 3 มื้อแล้ว อยู่ในนี้นี่ ตั๊กแตนนี่ 1 ขีดเด้อทุกคน 1 ขีดก็สิได้ประมาณนี้เนาะทุกคน